สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องมาตามแนวทางของคุณลุงตาทิพย์ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเพราะว่างวดก่อนเพิ่นกับเขาวิ่งเนาะ เรียกพอลุงตาทิพย์นี่รู้สึกว่าจะมาวิ่งหลายกว่าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสายวิ่ง เดินได้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะกับบ่พลาดจักรอบเนาะสำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะอ่าของคุณลุงตาทิพย์นี่จับคู่เข้านี่ บ่เข้าเด้แต่ว่าแล้วว่าหลังออกพรรษาไปแล้ว เลขเขาแน่นอนนะสันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะจึงได้เฮาก็ลองมาติดตามเบิ่งงวดนี้ดูว่าจะเป็นจังใดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับเลขลอยมาของคุณลุงตาทิพย์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะมางวดนี้พอลุงตาทิพย์ก็เกี่ยวข้าวใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะเกี่ยวข้าวสองคนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะผัวกับเมียเนาะขนาดตาบ่ดีเท่าแล้วก็ยังทำงานอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเกี่ยวข้าวก็ เลี้ยวไปเป็นทงๆแล้วค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะงวดก่อนมากอะยังอือคืออยู่มามือนี่แปลนแล้วค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะอ่าขันเพิ่นจะจ้างคนเพิ่นก็บ่มีเงินจ้างเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็ธรรมดาคนเฮาก็ อยู่แบบปากกัดตีนถีบเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะถ้าเลขเข้าปังๆจักงวดก็คงจะมีพี่น้อง เอฟ ซี ซอยอยู่ดอก อ่าจ้างคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหรือว่าจะเป็นค่าน้ำค่าขนมเนาะค่าน้ำค่าในค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแต่ว่า สำหรับสายวิ่งเนาะ อ่าก็อย่าพลาดตัวเลขเพิ่นเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะก็ลองมาเบิ่งงวดนี้เบิ่งว่าจะมีตัวเลขตัวใดจะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะสำสำหรับแนวทางของพอลุงตาทิพย์ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ไปติดตามกันค่ะ พูนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะพอลุงตาทิพย์เราเกี่ยวเข่าอยู่ทงหน้าพุ่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะอยู่ไกลๆพุ่นนะคะค่ะมีกันอยู่สองคนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นก็ หลายพอสมควรอยู่ค่ะเพิ่นก็เฮ็ดกันแค่สองคนเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาไปตามแนวทางค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะพี่น้องคะก็มาตามแนวทางของพ่อลุงตาทิพย์กันเนาะค่ะค่ะก็เกี่ยวข้าวอยู่สองคนผัวเมียนี่แหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะข้าวเต็มทงเหลืองอลังการตามที่เคยเห็นมาเนาะในทองเรื่อง ค่ะ แต่ว่ามามื้อนี้ เกือบเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะจึงเป็นเก่งซะผู้เฒ่าสองคนนี่ โอ้ยซอเขียวโตขั้นแท้ <laughs> ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะมาติดตามกับพ่อลุงตาทิพย์กันค่ะอ๋อสวัสดีค่ะพ่อลุงตาทิพย์
อ่าหวัดดี
ค่ะเป็นไหนงวดนี้ได้ละไป
เอ้ย ท่านได้ท่านเลย ก็ได้เรียกตัวเดียวนะ
หืม
บ่ทันได้ได้บ่ทันได้ใกล้เด้
ไม่บ้านได้ได้บ้านได้ใกล้
อืม
สิบสามแล้วได้ป่ามื้อนี่
ตามก็สิบสี่สิบห้าสิบหกก็ใกล้มือนี่นะ
อืม มื้อนี้เลขเอ่อเลขพ่อนี่มักจะเข้าเลขวิ่งเนาะ
อืม
ลุงตาทิพย์เข้าเลขวิ่ง เป็นไงคือเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเก่งแท้ตาบ่ดีนะ
มัน มันยังไงวะ มันว่ามันเข้ากันสี่ตัวพี่
อืม
เลขวิ่งเนี่ยแต่ว่าวิ่งเขาสองตัว
จ้าวิ่งสองตัวแล้ว
คันคิดว่าเที่ยวเลขวิ่งมันก็ได้เยอะนี่
จ้ะ อืมคันเสียวเรียกวิ่งก็ได้ยุติค่ะมื้อนี้
อืมได้อยู่
อืมเกี่ยวเขาจะคนขึ้นแล้วไว้แท้
สอง
พุ่นน่ะ ขนาดตาบ่ดีเด้นี่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเกี่ยวเขาสองคนแล้วเป็นสองธงสามธงค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อ่า ไอ้บ่ได้จ้างคนย้อนหยังย้อนว่ามีทุนแม่นบ่คือจั่งใด
กระส่งสิเป็นไปแนวนั้นนะ
อืมพี่น้องเอฟ
อืม
ซี ก็บ่มีผู้ซอยบ่
โอ้ยมีอันนี้ก็บ่เป็นหยังดอก
บ่
คอยเฮ็ดเป็นนี่ล่ะ
อืมเพิ่นโทรมาบ่พี่น้อง เอฟ ซี โทรมาบ่
บ่มีเบอร์โทรให้เพิ่นนี่แหละ
เอ้าก็ลงเบอร์โทรให้แล้วหั่นเด้
ก็บ่เห็นผู้ใดว่าจังไดไปจังไดก็มีอีสิง
โอ้ ยแต่ซ้อเขียวโทรมาก็บ่รับโทรเนาะ
อืมโอ้ยมันบ่มีเวลาเนี่ย
อืม จักโทรศัพท์อยู่ไสเนี่ยติจักไว้บ้านบ่
อืมจังเที่ยก็ไว้เถียงนาแล้วค่าเกี่ยวข้าวนี่แหล้ว
อืมค่ะ
เดี๋ยวมันคนสองคน
ค่ะ
แล่นขึ้นแล่นลงอยู่
ค่ะ
ได้อยู่
ค่ะฟังเอารถค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากซอยลุงตาทิพย์กะติดต่อทางซ้อเขียวโดยตรงก็ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าทางลุงตาทิพย์เองเพิ่นกะ บ่ค่อยได้สะดวกถือโทรศัพท์ปานใดเนาะพี่น้อง
อืม
เอฟซีค่ะ
บ่ใคร
ค่ะแล้วก็
บ่ใครถือโทรศัพท์ดอกลางเที่ยก็ไว้เถียง
ค่ะ ค่ะ เพิ่นบ่ค่อยถือโทรศัพท์
อืมเพราะว่าเราเกี่ยวเขาก็มาเกี่ยวอยู่ไกลๆที่
ค่ะ
บ่ได้เกี่ยวอยู่ไกลเถียงก็มีหาลางเที่ย
ค่ะ
หาลางเที่ยก็ถือไป
ค่ะ
จังซี่ก็มี
ค่ะ
มันก็บ่ใครได้ถือไปหลายดอก
ค่ะ
ถือไปก็แค่ถือไปบึดหนึ่งบึดข้าวเดียวแล้วก็
ก็มี เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่คันแม่นถือเลขนำพ่อใหญ่ตาทิพย์ก็สิส่งให้อยู่
อืม
ค่ะข้าวต้มขนมอยู่แม่นบ่หลายบ่น้อยก็พอได้ให้กันใช้กันกินเนาะ
บ่ได้ว่าดอก
สำหรับน้ำใจพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่มีจิตใจใส่ศรัทธาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ การทำบุญบ่ได้จำเป็นต้องเลือกที่ทำเนาะบ่ได้จำเป็นแต่เลือกที่เฮ็ดกับวัดกับพระกับเจ้าดอกกับไผก็เฮ็ดได้ค่ะ
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ อยู่ที่กำลังแรงใจศรัทธาไผมันเนาะ
อืมเฮ็ดกับพระแล้วมันยังบ่ได้บุญ
อืม
ทั้งเทศน์ทั้งจมอืมบ่เป็นหยังดอก
ค่ะ
เพิ่นมีหม้องสร้างหม้องเตียงเพิ่นได้เพิ่นดีก็โอเค
ค่ะ
โล่งเป็นแต่ฝนตกอยู่นี่มื้อนี้เนาะ
อืมค่ะ อันเป็นจั่งใดอันหกโตส่งเป็ดตะคือไปคะคุณลุงค่ะ
อืม
ลุงตาทิพย์
โอ้ยซุม ซุมนั้นมันเข้ามาหลายเที่ยแล้วแต่บ่เอา
อืม แต่บ่เอาติค่ะ
อืมเพราะว่าบ่ทันรับ
อืม
แต่หยังคือบ่ทันรับถ้าเราเอาทีเดียวก็คือจบจังซี้นะ
ค่ะ
เราค่อยกินไปน้อยๆไปซะก่อน
ค่ะ
เราอย่าหวังเอาทีเดียว
ค่ะ
คันเอาทีเดียวก็คือได้ทีเดียวก็คือจบไปเลย
อืม
ผู้ได้ก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้
จ้ะ
นะ
อ๋อ
ผู้มีโชคก็ได้ผู้บ่มีโชค ก็ไปหาซื้อก็บ่มีจังซี้นะ
ค่ะ
มันก็เลยนั่นมันสู่เราคอยกินไปเล่มไปซะก่อน
จ้ะ
แต่เจ้าของก็ยังบ่มั่นใจว่าสิคันมันมั่นใจมันเอาแล้วคันบ่คืนนำหมู่อื่น
อืม
นั่นแหละ เพิ่นก็ขึ้นมาให้เห็นอยู่แต่ว่าเจ้าของบ่เอาบ่ทันเอา
จ้ะ แต่ว่าสำหรับแนวทางผู้ใดมักเลขวิ่งเนาะพี่น้อง เอฟซี ค่ะ
อืม
งวดนี้ลุงตาทิพย์เราจะให้อยู่แนวทางเลขวิ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
ถ้าผู้ใดแต่ที่จริงถ้ามันใจเลขตัวเดียวก็คือวิ่งน่ะไก่วิ่งสามงวดนี่นะ
อืม
คันที่ร่องก็ร่องได้คันที่ร่องก็ร่องแปด
ค่ะ
อืมมีเท่านั้นล่ะเลขวิ่งน่ะ
ค่ะ อันเลขวิ่งนี่มาจากร้อยมากคือเก่าบ่ค่ะ
อืม
อืมเลข
เลขวิ่งเขาบ่ได้เอาแนวอื่นดอกมีแต่ร้อยมา
อืมเลขร้อยมากคือเก่า
เออถ้ามันมามันก็จะมาตัวเดียวถ้าเลขวิ่งน่ะ
ค่ะ ไอ้วิ่งสามล่องหยังก็พ่อ
ร่องแปด
ล่องแปด
บนล่างว่ากันเอา
อืม
เลี้ยงวิ่งนะ
อ่า มันออกพรรษาแล้วเด้พ่อน่าจะได้แล้วเด้เนาะ
อืม
ส่งจากเขาแล้วเด้เลขจับคู่ก็ได้เนาะ
นั่นแหละก็เลขจับคู่กับสี่แปด
ค่ะ งวดนี้น่ะ
แปดสี่เออที่ลองเบิ่ง
หนึ่งแปดกับแปดสี่
อืม
อืมเป็นเลขฟันบ่คือหยัง
เลขฝันนี่แหละก็ลองลองเบิ่งเพราะว่ามันออกพรรษางวดบางหนึ่งมันก็เข้าหมดอยู่แต่มันอยู่คนละหม่อง
หนึ่งแปดกับแปดสี่เนาะ
คือเขาจับจุดมันบ่ได้บางหนึ่งมันมันมันเขาก็เลยจับจุดบัดนี้
ค่ะ
ว่ามันมาจังไงไปจังไง
อืม
นั่นแหละ
ค่ะฝันว่าจังใดล่ะพ่อเว้าสู่ฟังในเปียง
โอ้ยความฝันมันกับฝันบ่นั่นดอกฝันว่าเขาเอียงมาให้คือเก่านั่นล่ะแต่มันบ่แม่นเอาทอง
อืม
มืออาจจะมาออกงวดนี้ก็บ่ฮู้จัก
อืมค่ะ
เพราะว่างวดก่อนเขาเอาทองมาให้สองเส้นแม่นบ่
จ้า
เส้นละสองเส้นละบาท
จ้าอืม
แม่นเด้องวดก่อนมันฝันบ่ได้ฝันแบบนี้นะงวดก่อนมันฝันงวดนี้ล่ะ
อืม
แนวตัวก็เป็นประสาทนอนฝันต่องวด
<laughs> ค่ะ
อืม
ฝันโดนพอดตีฝันจนลืมข้าว <laughs> ฝันต่องวดติค่ะ
เออมันฝันต่องวดแหมก็ขอโทษหลายๆ
ค่ะ
เพราะว่ามันนั่นฝันต่องวด
อืม
ฝันว่าเขาท่องมาให้
อืมค่ะท่องมาให้เป็นแท่งบ่ค่ะหรือเป็นเส้น
เออ มันเป็นเสียนเขามาให้สองเสียน
อืมสอยข้อบ่
อืมเขามาคล้องข้อให้นี่ละ
บุ้ยสองเส้นกับสองศูนย์ได้พ่อ
เขาก็เลยถามเขาว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่แต่ละเสียนเขาว่าน้ำหนักบาทหนึ่งแต่ละเสียน
อืม หนึ่งบาทแต่ละเส้น
อืม
หวยมันก็จะเป็นหนึ่งเก้าศูนย์เหรอพ่อตีมาให้เราดิเนี่ย
พันคันคันที่ตีที่ตียังที่
เอาพ่อว่างเลย
คันบ่พื้นตีในตำราเนาะ
ค่ะ
มือบ่ในตำราก็ได้เพราะว่าตีในความฝันเคยตีเอาตีตีสองหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ อืมสำหรับแนวทางพ่อจะตีสองหนึ่งหนึ่ง
เนี่ย
อืมสองหนึ่งหนึ่งชนงวดดินี่แม่นบ่
เออผู้ลังคนผันว่า คันคันท้องมันเป็นน้ำซีอยู่แล้วแม่นบ่
ก็แล้วแต่
เออก็แล้ว
ดุลพินิจของแต่ละบุคคลฝันเนาะบ่คือกันค่ะพ่อ
เออนั่นล่ะ อืม มีเท่านั้นน่ะอันเรียกที่ได้งวดนี้ ก็ถ้าวิ่งวิ่งเรียกวิ่งนี่ก็วิ่งสามวิ่งแปด
อืม ค่ะ อืมอันอันที่ว่าฝันหนึ่งแปดกับแปดสี่มันหยังค่ะพ่อ
ฝันแปดกับแปดสี่มันไม่ได้ฝันดอกมันมาในตานี่แหละหังบ่เว้าซื่อๆอืมมันมาบาง
ไม่ได้ฝัน โอ้ มาในตา โอ้ยก็ว่าจังสั่นเนี่ย
หมู่บ้านมาก้อนนี่แหละหังบ่เว้าซื่อๆ
อืม ค่ะ
อืม
อืมโศกตัวสันซ้อยเขียวมาได้จังหวะพอดีเนาะ
อืม คือก็บ่เว้าให้ไผฟังบักซิดมันก็บ่ทันมาดอกมันก็ว่าสิมาอยู่ก็เลยบ่นั่นเพราะว่าบักซิดมันมาแต่เลขวิ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้เลขฝันนี่ได้อันพ่อตีให้สองหนึ่งหนึ่งเนาะสำหรับเลขไอ้ฝันว่าได้สอยเนาะพ่อเนาะ
อืม เออก็แล้วแต่ผู้พิจารณาสิตีเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตามตีก็ตีจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ ฝันว่าได้สอยนี่พ่อตีให้สองหนึ่งหนึ่ง ถ้าซอเขียวจะตีให้สองศูนย์เด้อพี่น้อง
เออก็แล้วแต่
สองศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็สองเอ่อศูนย์นะพี่น้อง เอฟ ซี คะ
อืม
เลขซอเขียวตีให้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี คะค่ะสำหรับของคุณลุงตาทิพย์เลขฝันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะฝันว่าได้สอยทองตั้งแต่มือชนงวดเลยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะ
มัน
ค่ะ
มัน มันเรียกออกมือหนึ่งหรือสองมือนี่แหละมาฝันนะ
อืมค่ะ
ก็เลยสอนสู่หมู่ฟังนี่ของกับพันลืมซะว่ามันงวดก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่างวดก่อนมันหายไปแล้ว
อืม
นั่นแหละ
ค่ะ สรุปแล้วหนึ่งแปดกับแปดสี่คือเลขร้อยมาเนาะ
อืม
มันต้องบอกกันชัดเจนแบบนั้นได้พอมันยังค่อยจะ บอกพี่น้อง เอฟ ซี ได้เนาะ จะได้เขียนให้มันถูกสันดอกว้าค่ะ
เออ ก็
อ๋อ
มันก็สับสนเนี่ยคนก็เฮ็ดงานทั้งปวดสมอง
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆก็ มื้อสุดท้ายก็มาตบตูดลองเบิ่ง
จ้า บางทีซอกเยอะก็ยากยาก
อืม บ่แม่นผู้หนึ่งบ่มาผู้หนึ่งก็มาอยู่ดอก
ยากโพดยากเลย ค่ะ
อันมือใกล้ๆมือเลขที่มือเลขที่ออกนี่
ค่ะ เห็นซอกเกี่ยวมาบ่ปานนั้นว่าสิมาโกงสุดท้าย
อืม
<laughs> บ่ได้มา
หามัน เออหามันอันหามันแปร
ค่ะ
คันมันแปรเฮาก็สิได้รู้จักเพราะว่าใกล้ๆมือสุดท้ายมันสิบ่ค่อยแปร
อืมค่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งนั่นมันบ่พลาดดอก
วิ่งบ่ผ่านเนาะ
อืม
สำหรับสายวิ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซีเอ้ย
เออจังว่าสายวิ่ง
ค่ะ
บ่พลาดดอก
ค่ะพอได้ค่ากาแฟให้อีพอลุงตาทิพย์เนี้ย พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ พอได้มียามีแห้งเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเนาะ ค่ะอ่าเลข เลขลอยมา
ใจเย็นๆสิพาฟันดอกหกตัวนี่
อืม
ได้แท้ละ
ผัวได้แถวหันพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ คนเขามาเบิ่งหลายอยู่เลขพ่อน่ะถ้าแม่นเขานี่โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี โพดเพิ่นจะซอย
อืม งานบักทิศที่บ่มายิ่งหวดบ่นึงก็แล้ว
อืม
โปโลโปโลมามาเอาเลขวิ่งไปวัดลอด
จ้า
มันก็เข้าหมดอยู่
อืมเขาเบิดอยู่บางหัน
อืมมี
ก็ได้คุยกันอยู่
มีสามมีห้ามีหนึ่ง
จ้า ได้คุยกันกับเราอยู่เรียกแล้วเขาวิ่งเด้สอดเขียวอสั่น
อืม
เน้นวิ่งเลยเฮาอสั่นให้พี่น้องเพิ่นเนี่ย
นั่นละเนี่ยมันง่ายก็คือเน้นวิ่งนั่นละ
เป็นแนวทาง ค่ะ
มัน เพราะว่ามันจับจุดเลขสองตัวสามตัวก็ท่านได้
ค่ะ แมน
มันออกมาหางเทียมันก็เพี้ยนซะ
อืมค่ะ
อยากไปออกพุ่นออมสินพุ่น อ่า
<laughs> เลขมาเขาออมสินเต
เออเลขเลขมันมาเขาออมสินนี่มันเป็นอย่างสามตัวตรงโลดกันออมสินน่ะ
ซ้ำ ค่ะเอา ค่ะ คันผู้ใดมักสายออมสินเล่นออมสินอยู่กะ
คัน
วิ่งออมสินเลยล่ะพ่อ
อืม
เล่นออมสินก็บ่เป็นหยัง
เว่า เว่าเพิ่นออมสินมันบ่อยากให้วิ่งพุ่นแล้วอยากให้เล่นตัวตรงพุ่นแล้ว
อืมเล่นตัวตรงเลยพี่พ่อ
อืมเพราะว่ามันนั่น มันบ่เคยพลาดจักเทียมันต่อกันมาที่หางวดแล้ว
จ้ะก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีเนาะพี่น้องเอฟ
อืมเอาเอา
ซีคะที่พ่อเราให้แนวทางเฮากะ ขอบคุณขอบคุณที่พ่อหลายๆเนาะที่ได้ให้แนวทางกับพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเอ่อพ่อตาทิพย์ไปกับพี่น้อง เอฟ ซี เพียงแค่นี้เนาะค่ะพ่อสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เออบัดนี้ อ่า
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะการสรุปตัวเลขเนาะของคุณลุงตาทิพย์งวดวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายน หกหก ค่ะอ่าคุณลุงตาทิพย์วิ่งไปที่ สาม รองที่ แปด ค่ะอ่าเลขลอยมาได้ แปดสี่ และ หนึ่งแปด ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะค่ะแล้วก็เลขฝันเนาะอ่าคุณลุงตาทิพย์ให้ สองหนึ่งหนึ่ง ค่ะอ่าซอเขียวตีให้ที่แรกว่า หนึ่งเก้าศูนย์ เนาะแต่ว่าซอเขียวเปลี่ยนเป็น สองเก้าศูนย์ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะแล้วก็สองศูนย์ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี คะค่ะส่วนด้านซ้ายของซอเขียวนี่ก็คือเลขวิ่งเนาะที่มันเข่าในงวดก่อนค่ะเป็นสถิติเดิมค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะ ค่ะวิ่งสามวิ่งห้าเข่าหาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี คะค่ะสำหรับงวดนี้พ่อเพิ่น วิ่งมาที่สามรองแปดค่ะเลขร้อยมาแปดสี่และหนึ่งแปดเลขฝันได้สองหนึ่งหนึ่งกับสองเก้าศูนย์และสองศูนย์ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะค่ะชอบกระจัดคัดกระพานค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซอเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางค่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะใส่ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปในงวดหน้า ซอเขียวจะพาไปติดตาม ภูมิแรงทีมาของ เลขร้อยมากกับลุงตาทิพย์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะคอยฟังคอยติดตามกันว่าที่มาของเลขคุณลุงร้อยตาทิพย์นี่มาจากภูมิใดเป็นแบบใดกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับคลิปนี้พอกันเพียงแค่นี้พอกันไม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ